เอาละครับไปกันที่เรื่อง ปฏิบัติการสรรหาคณะกรรมการกสทช.
เรียบร้อยแล้วเจ็ดรายชื่อเจ็ดอรหันต์
กสทช. ย่อจาก
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ค่ะ
ตามพรบกสทช.กำหนดให้มีกรรมการกสทช.เจ็ดคนเจ็ดอรหันต์ด้วยกัน
ตอนนี้เป็นเจ็ดใช่
เจ็ดอรหันต์เจ็ดกสทช.นี่กุมความเป็นความตายกุมผลประโยชน์ระดับล้านล้านบาทของประเทศไทยเป็นคน
อืม ใช่ คลื่นทุกระบบ
เป็นคนเป็นคนเเขียนกติกาประเทศเรื่อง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 วิทยุโทรทัศน์โทรคมนาคม
ชี้ชะตา คลื่น ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับคลื่นความถี่ใช้ทุกทุกวงการ
เขียนกติกาและคุมกติกาด้วย
เขาเรียกกุมอยู่ในมือ
โอเคดังนั้นดังนั้นต้องใส่ใจนิดนึงการสรรหาคณะกรรมการกสทช.
เพราะมีบทบาท
แต่ไอ้เจ้าคณะกรรมการเนี่ยมันก็อาถรรพ์มันก็แรงนะ
จริงนะ
สรรหามาสองสามรอบนะมันก็ล้มทุกรอบ
เออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
รอบล่าสุด
แต่รอบนี้น่าจะไม่ล่มแล้วล่ะ
รอบล่าสุดไม่จริงไม่แน่
อืม จริงเหรอยังมีโอกาสอีกใช่ไหม
รอบล่าสุดคณะกรรมการสรรหาเขาเขาเขาคัดมาได้เจ็ดคนแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาคัดคือคือคือตามตามกฎหมายเดิมนะ เขาให้ประกอบด้วยคณะกรรมการกสทช.
ด้านต่างๆค่ะ
ที่มาจากเจ็ดด้าน ในแต่ละด้านนั้นให้กรรมการสรรหาสรรหามาสองคนรวมเป็นสิบสี่ส่งให้วุฒิสภาคัดจากสิบสี่เหลือเจ็ดคือด้านละหนึ่งแต่กฎหมายใหม่ที่แก้แล้วเนี่ย
อืม อืม
เจ็ดด้านเจ็ดคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้คณะกรรมการสรรหา สรรหามาพอดีเลยสรรหามาเจ็ดคนเจ็ดด้าน
ไม่ต้องเลือก จบเลย
เมื่อส่งไปที่วุฒิ มีอย่างเดียวเท่านั้นเองเอาไม่เอา
อืม
ไม่เอาก็ตกสรรหาใหม่
อืม
เอาก็ผ่านเลย
ค่ะเอาบางคนได้ไหม
ได้
เช่นเอาห้าไม่เอาสองเงี้ยอืมอืม
ได้หมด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  แต่คราวนี้แต่คราวนี้ การสรรหาล่าสุดภายใต้กติกาใหม่สรรหาแค่เจ็ดคนนะไม่ใช่สิบสี่แล้วคัดเหลือเจ็ดนะเอาแค่เจ็ดคนเจ็ดด้านนะ
ใช่ค่ะไม่เหมือนรอบที่แล้วอืม
ปรากฏว่าเขาประกาศผลการสรรหาละ
ใช่ค่ะ เจ็ดรายชื่อและเจ็ดด้านเรียบร้อย
วันนี้วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ ทางคณะกรรมการสรรหากสทช.จะส่งรายชื่อทั้งเจ็ดไปที่ วุฒิสภาเข้าสู่กระบวนการกระบวนการของวุฒิสภาก็ต้องตั้งการพิจารณาวิสามัญขึ้นมาตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบประวัติความประพฤติทั้งเจ็ดคนที่สรรหามาก่อน
ค่ะ ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามอืม
หลังจากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็คือเอาไม่เอา
ค่ะ
เอาไม่เอา
อยู่ที่วุฒิสภา
โอเคแต่คราวนี้ในขั้นตอนของการสรรหาเนี่ยเขา สะพัดนะ
ว่า
โคตรกันสะพัดเลย
ว่า
สรรหาเที่ยวนี้เขาใช้สูตรสามสามหนึ่ง
โอ้ยมีรหัสสูตรด้วยเหรอ สรรหานี่มีรหัสสูตรด้วยเหรอสามสามหนึ่งที่มาอย่างไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่การันตีนะ ผมแค่เล่าให้ฟังว่า
เขาบอกมา
เขาพูดกันพูดกันหนาหู
อืม ว่ามันเป็นสูตรสามสามหนึ่ง
เพราะหนาหูจึงใช้คำว่าสะพัด
อืม
สะพัดว่าสรรหากสทช.เที่ยวนี้เขาใช้สูตรสามสามหนึ่ง
อืม
ไปดูสูตรสามสามหนึ่งสักนิดสิครับ
มายังไง มายังไง
สามสามหนึ่งเนี่ยรวมกันเป็นเจ็ด
เจ็ดเจ็ดใช่สามสามหนึ่งใช่สามเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด
ถูกต้องนะ ถูกต้องนะ
ถูกต้องค่ะ
ไปดูสามที่หนึ่ง
ค่ะ
สามที่หนึ่งประกอบด้วย
ค่ะ นี่เลย
สามที่หนึ่งประกอบด้วยดร.พิรงรองรามสูตรอดีตรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
สามที่หนึ่งคนที่สองคือ
คุณต่อพงษ์เสรานนท์อดีตที่ปรึกษากสทช
อดีตที่ปรึกษากสทช.
ค่ะ
คุณสุพิญญากลางนรงค์นั่นแหละ
อ๋อ
สมัยคุณสุพิญญาเป็นกรรมการกสทช.
ค่ะ
ก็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 ตั้งคุณต่อพงษ์นี่แหละเป็นที่ปรึกษา
ต่อพงษ์ อืม ค่ะ
สามที่หนึ่งคนที่สามคือ
ดรสุพัฒน์สุพัชราไสยเป็นผู้อำนวยการสถาบันอาณาบริเวณศึกษามทมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผมก็ไม่รู้นะสถาบันอาณาบริเวณศึกษาเนี่ยเขาศึกษาอะไรกัน
เขาเรียนอะไรกัน อืม
ผมอาจจะแก่เกินไปแล้วไงตามไม่ทัน
อืม เดี๋ยวนี้หลักสูตรมันเปลี่ยนไปเยอะ
สถาบันอาณาบริเวณศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
ย้อนประวัติให้ยาวขึ้นสักนิดหนึ่งดร.สุพัฒน์นั้นเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาเศรษฐกิจของนายกของรัฐบาลสมัยหนึ่ง
ค่ะสมัยไหน
เคยเป็นอดีตที่ปรึกษาของรัฐมนตรี
อืม
ของกระทรวงการคลังสมัยหนึ่ง
ค่ะ
อย่าไปย้อนเลย
อืม
ประเดี๋ยวฟุ้งซ่าน
อ๋อ เดี๋ยวจะต่อจิ๊กซอว์กันต่อ
ประเดี๋ยวฟุ้งซ่าน
อืม
สามที่สองเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ
สามที่สอง สามและอันแรก
สะพัดสรรหากสทช.สูตรสามสามหนึ่ง สามที่สองประกอบด้วย
พลอากาศโทธนพันธ์หร่ายเจริญ รองเลขาธิการ กสทช
ปัจจุบันยังเป็นรองเลขาอยู่นะ
อืม
แล้วไปสมัครกรรมการกสทช.ตามกฎหมายใหม่
ค่ะ อืม
สามที่สองคนที่สองคือ
เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ กสท คุณกิติศักดิ์ศรีประเสริฐ
อดีต ซี อี โอ ของ แคท Telecom นี่แหละ
ค่ะ แคท
ผลประโยชน์ขัดกันหรือเปล่า
ซี เอ ที
background อย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
กิติศักดิ์ศรีประเสริฐนะ สามที่สองคนที่สาม
เป็นหมอโรคหัวใจโรงพยาบาลรามาค่ะ นายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ค่ะ อืม
สูตรสามสามหนึ่ง สามที่หนึ่ง สามคนเรียงชื่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามที่สอง สามคนก็เรียงชื่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เหลืออีกหนึ่งเดียวโดเดโดเด
นึกว่าจะถอดรหัสต่อสามที่สอง อืม
พอแล้ว
ว่าโยงใครเผื่อจะต่อจิ๊กซอว์ได้ อ่ะ
นี่นี่
หนึ่ง
นี่นี่นี่คุณแมวสาว เปิดสูตรสามสามหนึ่งเขาก็สะดุ้งกันทั้งวงการแล้วอ่ะหนึ่งเดียวโดเดคือ
ค่ะ
หนึ่งเดียวโดเดคือ
เรืออากาศโทใช่ไหมคะ ดรธนกฤษเอกโยคะ เอกโยคยะ เป็นรองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ดรธนกฤษเอกโยคยะเนี่ยเป็นนักกฎหมาย
อืม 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 นักกฎหมาย
ไปป้วนเปี้ยนแถวแถวศาลปกครองประจำแหละ
อืม
ขณะเดียวกันสถานะปัจจุบันนะอดีตไม่ต้องเท้าความมันยาว
ค่ะ อ๋อ โปรไฟล์เยอะ
คือคือคือ ถ้าไปไล่อดีตของชาวบ้านเขา
อ๋อร้อยโท
คืนนี้นอนไม่หลับหรอก
ค่ะ
เอาเป็นว่าปัจจุบันเป็นรองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ค่ะ ร้อยโท ดรธนกฤต อืม
อ่ะดรธนกิจเอกโยคยะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหนึ่งที่สามเนี่ยมาแบบ แผ่นดินไหวเล็กๆ
เอาเหรอ มีแผ่นดินไหวด้วย
คำถามก็คือ
แล้วจะผ่านฉลุยไหม
สามสามหนึ่ง มันมาได้อย่างไรสามสามหนึ่งสูตรนี้ของใคร สามสามหนึ่งจะจบอย่างไรผมไม่รู้หรอก
อืม
ผมรู้แต่ว่า สรรหาเที่ยวนี้
ค่ะ
วุ่น